知道知道。
不是，坐火车到什么地方？
Beijing。
Beijing，哎。
请你快一点。
哎。
We were taught beautiful things by this man, Prophet Muhammad, may peace be upon him. He taught us to love and to care for each other. That is the sunnah of the chosen one. Loving for your brother what you love for yourself is so true. Oh yeah. There's nothing more rewarding than helping and praying for each other. Oh.
Jadi satu pekerjaan กระเป๋าใหญ่ อ๋อ backpack ใบเยอะเกลือ
ตันเลย
อันนี้คือเราขึ้นรถไฟธรรมดาใช่ไหม
ใช่คันที่13
โอ้โหโบกี้ น่าจะทำ
โอ้เนี่ย12
12อ๋อนั่นไง13
哎，给我身份证啊！
您在这儿等我。
นั่นไง
Every time I think about it, it hurts me to know. How can I sleep? How can I dream? If it was my own children out in the world, how could I eat
อันนี้คือเราจะไป
when they're in need?
ชุมชนมุสลิมนะ
Let's join our hands up now. Let's give like we gotta give. Let's do what we should do.
可以下这个
Small deeds can change
这个吧。
How can I
ชื่ออะไร
忘了，我看攻略。
How can I dream on
อ๋อมองไม่เห็น
that day?
ต้องใส่แว่นมองไม่เห็น
ต้องใส่แว่นต้องใส่แว่น
What will we say?
哪儿？
Ya Rabbi,
老林前街对，
ighfirli
อ่า对了
对
老林前街下。
on that day.
啊5ป้าย
What will we say? Ya Rabbi, ighfirli. Somewhere out there tonight, someone is cold outside. How can I sleep? How can I dream? Knowing that we're so safe and so warm inside, inside. Let's join our hands up now. Let's
马路
give like we gotta give.
谢谢。
我刚来那儿过。
Let's do what we should do so we can see
我 要 去清真寺。
อืม
day is going by. Small deeds can change many lives. How can I sleep? How can I dream on
<laughs> ร้านข้าวนะครับ
that day? What will we say?
แต่นี่ชุมชนโบราณใช่ไหม
Ya Rabbi, ighfirli on
เออ
that day.
พอตอนนี้ก็คือสลัม
What will we say?
อ้าว
Ya Rabbi, ighfirli.
ทางไปไม่ได้แล้ว
When the sun comes down, when the night comes out,
เออ นี่บ้านคนหรือเปล่าตรงนี้
we will head off to sleep while they stay up and weep.
โอ้ไม่ต้องนะถ้า
When the sun comes down,
งั้นต้องปีนต้นไม้แล้วแหละไปมัสยิด
when the night comes out, we will not lose.
ออกใหม่ออกใหม่
What will we choose on
ภารกิจวันนี้คือ หาทางเข้ามัสยิด
that day?
เจอมัสยิดแต่ไม่เจอทาง
What will we say? Ya Rabbi, ighfirli on that day. What will we say? Ya Rabbi.
ในที่สุดแล้วก็มาถึงที่ที่เราตามหา
นี่ก็คือมัสยิด
ที่เราคิดว่ามันคือมัสยิด เพราะว่าเราเห็นโดมเห็นอะไร แต่พอมาถึงแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่มัสยิด มันคือโรงเรียนตาดิกา
<laughs>
นะครับ ก็เหนื่อยฟรี
โอเค <laughs> ต่อไปไปไหน
ต่อไปก็จะไปพระราชวังกู้กงนะครับ พระราชวังต้องห้าม
โอเค ทางตัน
I pray to
My heart, soul, and body, every single day.
นี่กีตา ขึ้นสาย5ใช่ไหม
ใช่
ขึ้นสาย5แล้วก็
สายห้าไปแปดจ้านแปดสถานแปดจอดนะ
แล้วก็ถึงที่พระราชวังต้องห้ามเลยฮะ
ใช่แล้ว
โอเค
Of my life with every breath. I solemnly promise to try to live my life for you, oh Allah. You did revive my soul and shone your light into my heart. So pleasing you is now my only goal. Oh, I love you so. I love you so. I love you so. Now I know how it's like to have your precious love in my life. Now I know how it feels to finally
ก็เดินมาถึง จุดไฮไลท์ของ พระตำหนัก จุดไฮไลท์ของพระราชวังกูกงก็คือเป็นพระตำหนักไทเหอเตี้ยน นะ พระตำหนักไทเหอเตี้ยนนี่ก็เป็น พระตำหนักที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในพระราชวังนี้ แล้วก็ยังถือว่าเป็นพระตำหนักที่เป็นโครงสร้างด้วยไม้อะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน
And made me strong. Oh Allah, I'm forever grateful to you. Whatever I say
ของพระ
พระราชวังต้องห้าม
ต้องห้ามเนี่ยเขาไม่ให้ขายของแต่ก็จะมีป้าบางคนที่แบบถือถุงใบดำๆ
นี่
ประมาณเนี้ย
Firm against all the odds, you
มาขายของ แล้วก็พอเวลาขายของเขาก็จะแอบแอบ
แล้วก็เราก็โดนต้มไปแล้วอันหนึ่ง
ก็คือไม้เซลฟี่
ก็
You is now my only goal. Oh, I love you so. I love you so.
นี่เราอยู่ที่ถนนคนเดินหวังฟูจิงนะครับ เป็น
ของแปลกไหม
ถนนที่ขึ้นชื่อว่ามีอาหารเปิดพิสดารเยอะที่สุด
พิสดารไหมพิสดารเนี่ย
น่ากินมาก
ยังดิ้นๆอยู่เลยนะครับ
ไอ้นี่ดิ้นด้วยไหม
แมงป่อง
เอาอันนี้ไม่ใช่นะ แต่อันนี้เนี่ยอร่อย มีเสื้อนั่นเนี่ยอะไรนะเขาเรียกอะไรปิงทางหูลู่
นี่เหรอ เจ้ารสแหละสตรอเบอรี่
อ๋อ
เคบับนะร้านของ ปิงทางหูลู่
หูลู่
ใช่เป็นประมาณว่าเป็นผลไม้ชุบน้ำตาลซึ่งเป็นของกินที่นิยมกินในช่วงหน้าหนาว อ่า
แปลได้ตามตัวเลยว่าอะไรว่าปิงก็คือเย็น
ในช่วง เขา ใช่ปิงคือเย็นถางคือหวาน
ฐานก็คือ
My love, my life, my days, my nights, my wealth, my prayers are for you. My love, my life, my days, my nights, my wealth.
Subhanallah, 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 Alhamdulillah. Subhanallah, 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 Subhanallah.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถนนนิวเจีย ซึ่งถนนนี้ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนของพี่น้องมุสลิม ก็จะมีร้านอาหาร เป็นฝั่งนี้ เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นโซนขายเนื้อขายอะไร มีภัตตาคารอาหารอะไรด้วย ส่วนอีกฝั่งถนนหนึ่งก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของมุสลิม อาหารข้างในก็จะเป็นอาหารฮาลาลทั้งหมด
คนที่เยอะนั่นก็คือเขามาซื้อเนื้อใช่ไหม
แล้วก็ ที่เยอะนั่นคือเขาต่อแถวซื้อเนื้อ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนี่มัน อีกฝั่งหนึ่งก็คือที่เราเห็นก็คือเป็นมัสยิดเก่า
เดี๋ยวเราจะเดินไปนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามัสยิดเก่าจะเป็นยังไงบ้างสถาปัตยกรรม
Have you ever wished for a life full of joy? No sorrow, no sadness, no pain and no toil. Have you ever wished for an everlasting life? Companions of beauty and a home in paradise.
ตอนนี้ก็เราอยู่ที่มัสยิด นะครับ ซึ่งภาษาจีนก็เรียกว่า ชินเจนซื่อ ตรงนี้ก็คือนิวเจียชินเจนซื่อนะแถวนี้เป็นชุมชนนิวเจียเขาเรียกว่า นี่ก็เป็นส่วนของอาคารละหมาด ภายในก็สวยงามมาก ตกแต่งด้วยสีแดงแล้วก็สีทองเป็นตัวหนังสือแบบสไตล์จีน
Paradise. You need to give a little bit of sacrifice in the way to Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Eden, Eden, Eden. Garden of glories and joy. Garden of glories and joy.
Do you want it?
กี่หยวนอ่ะ
Gardens of paradise, you can have it.
ผมบอก
Eden, Eden, Eden. Garden of paradise. Garden of paradise.
Do you want it?
Gardens of paradise.
You can have it. Have you ever wished for gardens of delight? Rivers, springs, fruits, trees of beauty and might. What is it you wish for and hope in this life?
อ๋อมีถนน
Everything you want can be.
น้ำตาลเลยเนี่ย
ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในส่วนของ พื้นที่ของโอลิมปิกกรีนนะซึ่งโอลิมปิกกรีนก็จะประกอบไปด้วย อาคารต่างๆที่เป็นศูนย์กีฬาเนี่ยเยอะมาก อันแรกเลยที่เราจะแนะนำก็คือเป็นอันนี้ก็คือเป็นสนามฟองน้ำ ด้านในก็จะเป็นพวกกีฬาเกี่ยวกับทางน้ำทั้งหลายเช่นว่ายน้ำหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็
แล้ว
ถัดไป
อะไรอีก
ก็เป็นไฮไลท์ก็คือสนามรังนกสนามรังนกนี่ก็เป็น สนามที่ใช้แข่งขันหลายอย่างเช่นฟุตบอล แล้วก็กีฬาทางร่มหลายๆอย่างในนี้นะ
ตอน25ก็คือคนละ15ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้คือ
คนละ25
ตั๋วใช่ไหม
อันนี้คือตั๋วเข้าชมสนามรังนก
ขายปกติราคา
ปกติราคา50หยวนแต่ว่าเรามีสิทธินักศึกษาก็เลยเหลือ25หยวน
เดี๋ยวถือให้ ครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามโอลิมปิกที่เคยมีการจัดการแข่งขันโอลิมปิกกันนะครับ จากเดิมเนี่ยเขาจะเป็นสนามบอลตรงนี้แต่พอเข้าช่วงหน้าหนาวเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น สเก็ตแล้วก็มีแกะสลัก
หิมะเลย
หิมะ กิจกรรมต่างๆหลากหลายเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวเขาก็เลยเปลี่ยนให้เป็นเข้าตามฤดูหนาว
On my knees, but thankfully I've got Islam. It gets me through trying times. And when I read the noble Quran, it tells me what's the truth and gives me all the proof. My Allah is the one,
ร้านนี้ก็ มีฮาลาลนะครับ ตรงกลาง
the one, the one,
เอามาจากไหนเนี่ย
the one, the one, the one, the one.
ตอนนี้กำลังซื้อหยางโร่
อาสมินเอาเนี่ย
ใช่ไหมหยางโร่ไม้ละ12หยวนตกประมาณราคา60 บาท
ยางโร่นี่เนื้ออะไรครับ
เนื้อเป็ด
จริงเหรอ
หยางโร่
羊肉เนื้อแกะ
เนื้อแกะ
一个我要一个好了。
เนื้อแกะไม่ใช่
Clear. Quran and Sunnah are the manuals of my life. So thankfully I've got Islam.
อันนี้เป็นขนมหมาทาง
แปลได้ผมหน่อย
ทางนี่แปลว่าหวานขนมที่แบบรวมพวกธัญพืชหลายอย่างพวกเมล็ดแอลมอนด์ องุ่น เม็ดงาขาวอะไรเงี้ย
ไอ้นี่แบบก่อนที่แบบ เที่ยว
ในจีนก็จะเจอขายแบบนี้หลายอย่างซึ่งขายเขาเป็นคนชินเจียงอุยกูร์
ไม่ไปครับ
เชื่อเรื่องใช่ไหมไว้ไป
อ่า
好吃
8,888 หยวน
อ่ะ จะมาจ้วจะมาจ้วนี่ 我要看看
ไม่ยง เอาออกไม่ได้
น่าจะต้องตั้งค่าราคาก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งค่าหน่วยสเกลอะไรเนี่ย
แล้วก็มันขึ้นอะไร
เป็น 8,888หยวนเลย
มันต้องตั้งค่าสเกลก่อน แบบนี้ อันนี้ก็คือ
จีนใช่ไหม อันนี้จีน
0.5 0.5 จิน 1 จินเนี่ยเท่ากับครึ่งกิโล
We won't be here.
ก็ เพิ่งลงจากซับเวย์ เพื่อที่จะไปต่อที่พระราชวังฤดูร้อน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Summer Place หรือว่า ภาษาจีนเรียกว่าอีเหอหยวน
อีเหอหยวน
เป็นพระราชสำนัก เป็นพระราชวัง ที่ซูสีไทเฮาเนี่ยเคยมาอยู่ตรงนี้เป็นบ้านพักตากอากาศเล่นๆ ส่วนความสวยงามจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ติดตามดูต่อไป
Hey little fish in the bottom of the ocean, moving along in a really cool motion. Did you ever wonder where you came from? Who is the Lord of all creation? The little fish said, that's my Lord. The little fish said, that's my Lord. The little fish said, that's my Lord, Allah, the creator of us all.
เรามาอยู่ส่วนของทะเลสาบนะรอบๆทะเลสาบนี้ก็มีอาคารหลายๆอย่าง อย่างแรกที่เราเห็นชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นอาคารตรงนู้น ก็คือ เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม อะไรนะ เฝอเชียงเก๋อนะ เป็นเจดีย์ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระราชวังฤดูร้อน
อันไหนอ่ะ อ๋อ อารมณ์
สูงประมาณ 40 เมตร ไกลๆนั่นก็คือเป็นสะพาน
สะพานนะใช่ไหม
ส่วนตรงนี้คือสระว่ายน้ำของพระราชินีนะครับ
อะไรนะ สะพาน 17 ช่อง
เดี๋ยวนับก่อน
มันคือชื่อสะพานเลยอะสะพาน 17ช่อง
อ๋อ
Hey little bird, so way up high, light up the sky with your colored design. Tell me who made you and I, me to walk and you to fly. The little bird said, that's my Lord. The little bird said, that's my Lord. The little bird said, that's my Lord, Allah, the creator of us all. Allahu Akbar, our creator, there's no one greater than Allah. So why do we stand tall, too proud to recognize what's right before our eyes? Signs from the Lord. Hey alligator, laying so still, who's your maker, by whose will do you crawl and do you swim? Who controls everything? The alligator said, that's my Lord. The alligator said, that's my Lord. The alligator.
第二天卖 50，就给你15块 50。
一岁八元，也是给你税八哈，15 15块钱，玩玩去。
เหรียญก็20
No 呀，
อ๋อรู้จักด้วย20
两个38元，
นี่ 明白20
我明白，我明白，我不是。
10块10 บาท ไม่ให้ หวังว่าเขาจะเดินตามมา
ไม่มีการ discredit ร้านนั้นด้วยนะร้านนั้นขาย20นะ
สองอัน20
เอาไหมอ่ะ
ไม่เอาเสียดิ
เอาแล้ว
เอาไม่จะเอาเปิด
ก็เอาอันเดียวไง10
他要只一个10块
你们耍我！OK。
อันเดียวก็ให้
เป็นเรื่องต้องเอาเลยผมนี่
สุดท้ายได้เลย
快点，快点，快点，马上跑过来，不让卖。
มาตัวเชื่อตัวเชื่อ
สุดท้ายได้แล้วนะครับ ต่อราคา
还有天安门不要卖，一个龙头一个龙一套的，天安门20要给你10块钱，里边都卖20 一个，
เขาคาดมาที่อันเหมือน
好看呢，一分钱不挣你两个20块钱，里边一个都卖20，
โอ้
算个18元，
จะเอาไหน
จอนี้
来吧
โอ้不要谢谢不要
，10块。
要只一个。我买了
我买了一个
10块。
10块。
I've done in the past, when everything was going so fast, and now I just can't go on. Forgive me for everything I've done in the light, for everything I've done in the night that I thought wasn't wrong. But I know that you are really loving, you are really caring. I can't realize, but you know that I will be better, that I will be stronger if you are by my side. Allah.